พึงพากันตั้งใจให้ดี การปฏิบัติธรรม ก็คือ ฝึกตั้งอกตั้งใจ นี่แหละเป็นบทบาทเบื้องต้น ผู้ไม่ปฏิบัติธรรมนี่หมายความว่า มันไม่ค่อยตั้งอกตั้งใจ ไม่ค่อยสำรวมตน เท่าไร นี่เรียกว่าผู้ไม่ปฏิบัติธรรม ปล่อยใจของตนให้คิดซ่านไป ตามความอยากความปรารถนา ผู้ปฏิบัติธรรมนี่ จะรู้จักควบคุมใจของตน ให้คิดให้นึกแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญ เรื่องที่เป็นประโยชน์ เรื่องใดไม่เป็นประโยชน์แล้วก็ พยายามห้ามจิต ไม่ไปคิดไป หมายความว่าเมื่อมันไม่เป็นประโยชน์แล้วมันก็เป็นโทษเท่านั้นเองแหละ หรือบางทีมันก็เป็นกลางๆเรื่องที่คิดนั่น จะเป็นโทษก็ไม่ใช่จะเป็นประโยชน์ก็ไม่เชิง อย่างนี้มันเป็น อารมณ์ที่กลางๆเราก็สันนิษฐานดู ความคิดที่เป็นกลางอย่างนั้นนี่มันก็ไม่มีโทษมากมายอะไร แต่ถ้าว่า มันก็ เป็นอุปสรรคแก่ความสงบ อยู่เหมือนกันแหละ ทำใจให้สงบลงไม่ค่อยได้ ถ้าไปมัวแต่คิดไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติธรรมนี่ ถ้าพูดตรงๆเลยก็เลย การปฏิบัติจิตใจของตัวเองนี่แหละ ให้มัน ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม อย่าให้มันเอียงไปทางอกุศลธรรม ธรรมดาจิตใจของคนสามัญทั่วๆไปนี่นะ มันมีเอียงไปเอียงมาอยู่ ไม่ ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมอย่างเดียว เผลอๆมันก็ คิดไปในอกุศลธรรม มันเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี้จึงชื่อว่า พยายามรักษาจิตนี่ ไม่ให้มันตกไปทางอกุศลธรรม นี่นะว่าสำคัญ ถ้าปล่อยใจให้คิดเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้าง ไปอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่จัดว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ก็จะต้องได้รับผลจากความคิดทั้งสองอย่าง คือสุขกับทุกข์นั่นเองแหละ ความคิดที่เป็นฝ่ายอกุศลธรรม ถ้าหากว่าไม่ละมันแล้วมันก็ต้องให้ผลเป็นทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า ความคิดที่เป็นกุศลธรรม ให้ผลเป็นสุขสบายทั้งในปัจจุบัน และทั้งในเบื้องหน้า อยู่ในปัจจุบันนี้ก็ ไม่ทุกข์ร้อนคนมีบุญคนมีกุศลอยู่ในใจ ใจเยือกเย็นสบายอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ถ้ามีเรื่อง ยุ่งยุ่งอะไรเกิดขึ้น มามันก็มีอุบายแก้ไข ก็เพ่งพิจารณาดู เรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้น มันก็ล้วนแต่เป็นสังขารธรรมทั้งนั้นเลย สังขารธรรมทั้งหลายนั้นมันเป็นของไม่เที่ยง เมื่อมันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ถ้าปัญญาเพ่งพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่เดือดร้อนกับเรื่องวุ่นวายต่างๆเหล่านั้น ก็มองเห็นมันเกิดมันดับไปอยู่ ไม่ใช่ว่ามันมีตัวมีตนอะไร มันไม่ได้มีตัวตนอะไรเหมือนอย่างช้างอย่างเสือ ที่มันจะวิ่งเข้ามาชนเอาหรือมันจะมากัดเอาอย่างนี้ มันไม่มีเนี่ย ดังนั้นก็จึงได้พูดอยู่บ่อยๆว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าเมื่อใจเราไม่ยึดถือสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นมันตั้งอยู่ไม่ได้มันก็ต้องดับไป ถ้าสิ่งใดใจยึดถือเอาไว้ มันก็จึงมีปรากฏอยู่ ในใจนี้ต่อไป ดังนั้นมา พิจารณากันมาถึงตอนนี้แล้ว ก็เห็นว่าไม่เป็นเรื่องลำบากยากเย็นเท่าไหร่นัก ถ้าพอควบคุมจิตนี้ได้แล้ว บาปอกุศลมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราควบคุมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมโดยส่วนเดียว เช่นควบคุมจิตให้มันตั้งอยู่ในความไม่โลภ ไม่คิดอยากได้สมบัติของใครมาเป็นของตน ตนหาได้มาเท่าไรก็ยินดี บริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น แล้วพยายามควบคุมจิตนี้ ไม่ให้มันสร้างความโกรธให้เกิดขึ้น หรือไม่ให้มันยึดเอาความโกรธไว้ ให้มันสร้างเมตตาธรรมกรุณาธรรม แทน ความโกรธนั่น เดี๋ยวว่าเรา เพ่งพิจารณาคนที่เราเกลียดชังมาแต่ก่อนนั้นนะ ให้มันเกิดความรู้สึกขึ้นว่าบุคคลนี้เป็นคน น่ารักน่าเอ็นดูน่าสงสาร ไม่ใช่ว่าเป็นคนน่าเกลียดน่าชัง อ้าวแล้วทำไมยังว่าเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดู ก็เพราะเหตุว่าเป็นมนุษย์ชาติเหมือนกัน แล้วก็เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ไม่ได้เป็นอย่างอื่น มีสภาวะเหมือนกันกับตน ถึงจะเกลียดชังหรือว่าจะไม่เกลียดชัง รูปร่างอันนี้มันก็ แปรผันไปในที่สุดก็แตกทำลายลง ดังนั้น เมื่อเห็นแจ้งด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็จึงลงความเห็นว่า มันไม่น่ารักน่าชังอะไรบรรดารูปกายทั้งหลาย จะเป็นรูปคนก็ตามรูปสัตว์ก็ตาม รูปต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่ออะไรรูป เครื่องประดับตกแต่งที่เขาประดิษฐ์ประดอยขึ้นมา วิจิตรพิสดารต่างๆหมดนี้เมื่อเพ่งดูด้วยปัญญาแล้ว มันก็จะมองเห็นว่าเป็นแต่สภาวะธาตุเท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นของสวยของงามหรือของขี้ร้ายอะไรเลยอะ เมื่อเพ่งดูในทางสภาวะธาตุแล้ว เหมือนกันหมดเลย คำว่าธาตุนั่นแปลว่าสภาวะที่มันเป็นเองอยู่อย่างนั้นมา สิ่งที่ประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมาหมดนี้เมื่อมันแตกดับลงไปแล้วมันก็ไปเป็นธาตุดิน อยู่เหมือนเดิมไม่ได้เป็นอย่างอื่น นี่แหละคำว่า สภาวะธาตุนี่นะ มันเป็นเองอยู่อย่างนั้น ถ้าหากว่าปัญญามาเพ่งพิจารณา เห็นลงไป จนถึงเป็นสภาวะธาตุแล้วอย่างนี้มันก็ คลายความรักความชังออกจากดวงจิตนี้ได้ แต่ถ้ามันยังเห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่ เช่นนี้นะมันจะละความรักความชังนี้ไม่ได้เลย เพราะถ้ามัน เห็นว่าเป็น สัตว์เป็นบุคคลอยู่อย่างนี้ มันก็จะต้องมีสมมุติกันขึ้นว่า คนนั้นน่ารักคนนี้น่าเกลียด คนนั้นสวยงามคนนี้ขี้ร้าย อะไรมันก็สมมุติกันขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ย วันนี้ จิตของผู้หลงผู้เมาแล้ว มันก็ต้อง หมุนไปตามสมมุติของโลก โลกเขาว่าคนนี้น่าเกลียดมันก็เกลียดไปตามกัน โลกเขาสมมุติว่าคนนี้น่ารักน่าใคร่ มันก็หลงรักหลงใคร่ไปตามสมมุติของโลก อันอย่างนี้นี่ ผู้ ได้ฟังคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่ควรที่จะปล่อยจิตของตน ให้หมุนไปตามกระแสของโลกอย่างนั้น เพราะว่าจิตดวงเดียวนี่นะ ก็ต้องรักษาเอา เราจะเอาไปทิ้งที่ไหนล่ะ มันทิ้งไม่ได้มันมีดวงเดียว นั่นแหละ มีดวงเดียวเท่านี้เราก็พยายามรักษาเอาให้ได้ พยายามใช้ปัญญาสอน ไปเรื่อยๆ สอนให้มันรู้ความจริงของสิ่งต่างๆดังกล่าวมานั่นเนี่ย สอนมันไปจนว่ามัน รู้จนมันเห็นว่าไม่น่ารักไม่น่าชังนู่น อย่างนี้แหละ แต่เมื่อมันยังเห็น ว่าน่ารักน่าชังอยู่ก็ให้มันเบาบางลงไป เรื่อยๆอย่าให้มันรุนแรงขึ้นไป ตัดทอนให้มันเบาบางลง นี่กิเลสเหล่านี้นี่ เมื่อบุคคลไม่พยายามตัดทอนให้มันเบาบางลงแล้ว มันก็จะกลายเป็นกิเลสหยาบไป เป็นกิเลสหยาบแล้วจะทำให้คนเราทำบาปแบบนี้ ทำกรรมมันชั่วร้ายใส่ตัวเอง <coughs> ดังนั้นนะ จึงสมควรที่จะต้องพิจารณา กันให้ละเอียดถี่ถ้วน พระพุทธเจ้าทรง สอนให้พุทธบริษัทตื่นตัวกัน อย่างที่ พระบาลีตรัสไว้ว่าอะยังโคเมกายโย กายของเรานี่แลอุทธังปาณตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโคเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ อุโรนานัปปะการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ เช่นผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น พระพุทธองค์ได้ทรง สั่งสอนตักเตือนพุทธบริษัท ให้มีสติสัมปชัญญะระลึก น้อมเข้ามาดูร่างกายสังขารอันนี้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คนส่วนมากไม่ได้เข้ามากรวดดูร่างกาย ของตัวเอง มีแต่ส่งใจไปเกาะไปคล้องอยู่ตั้งแต่วัตถุภายนอกนู่น ส่วนอัตภาพร่างกายนี่ เป็นเรือนร่างที่อาศัยของดวงจิต แต่จิตหากไม่ยอมรับรู้ ความจริงของร่างกายนี้ นี่มันเป็นปัญหาที่ให้คนเรา เป็นทุกข์เดือดร้อนนะเพราะเหตุนี้แหละ เมื่อเวลาร่างกายนี้มันวิบัติแปรปรวนไป จิตผู้อาศัยอยู่นี่ก็เดือดร้อนแหละเพราะไม่ได้เคยพิจารณา ให้รู้เห็นตามเป็นจริงมาแต่ก่อน ดังนั้นจึงได้เดือดร้อนกระวนกระวาย ไม่มีความอดกลั้นทนทานต่อทุกขเวทนา แล้วก็สะสมความรักความชังไว้ในใจ ก็เมื่อมันรัก มันพอใจในรูปกายอันนี้แล้ว มันก็รักมันก็พอใจไปในรูปกายอื่น เมื่อมันเกลียดมันชังรูปกายอันนี้ แล้วมันก็ไปเกลียดชังรูปกายอื่นเข้าไปอีก อยู่อย่างนี้แหละ จะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรแล้วคนเรานะนั่น ดังนั้นถ้าว่าผู้ใด มีสติสัมปชัญญะระลึกเข้ามา ดูอัตภาพร่างกายอันนี้ ให้มันเห็นชัดตามเป็นจริง ลำดับตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไปตลอดอาการ32นู่น แล้วแยกแยะดูแล้ว ถามตัวเองดูซิว่าที่ไหนเป็นตัวตนของเราอย่างนี้ มันจะตอบได้เลยว่ามันไม่มีตัวตนไม่มี มีแต่อาการ32ผมขนเล็บฟันหนังอันหมู่นี้มันก็เป็นสภาวะธาตุ เป็นธาตุดินทั้งนั้นเลย ธาตุน้ำก็เป็นของเหลวซึมซาบอยู่ในธาตุดินนี่แหละ เช่นน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำลายน้ำมูกน้ำเสลดน้ำปัสสาวะอะไร หมู่นี้ มันก็ซึมซาบอยู่กับธาตุดินนี่เอง ธาตุไฟมันก็ยังกายให้อบอุ่นยังกายให้กระวนกระวาย ยังกายให้ทรุดโทรมยัง เผาอาหารให้ย่อย ก็ธาตุไฟนี่มันก็อาศัยอยู่กับธาตุดินนี่เองนะ ถ้าธาตุดินนี่วิบัติลงไปแล้ว เอ้าธาตุไฟมันก็วิบัติไปตามกัน มันเป็นอยู่อย่างนี้ธาตุทั้งสี่อันนี้ ธาตุลมก็อาศัยอยู่กับธาตุดินนี่เหมือนกันเลย เหมือนอย่างแผ่นดินภายนอกนี่แหละ เป็นที่อาศัยอยู่แห่งสิ่งต่างๆทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง ตลอดถึง ธาตุลมหมู่นี้นะ มันก็พัดไปพัดมาอยู่กับ แผ่นดินอันเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรอัตภาพร่างกายอันนี้ก็มีเท่านี้เองนะ แล้วคนผู้ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้ใคร่ครวญไม่ได้มาเพ่งดู ลักษณะอาการ ของรูปของกายอันนี้ให้เห็นจริงจังแล้วมันก็หลงมันก็เมาไปอันดวงจิตดวงนี้นะมันเป็นอย่างนั้นดอก ดังนั้นการที่ นำมา แสดงไว้ในที่นี้ก็เพื่อเตือนให้ ผู้ฟังทั้งหลาย ได้ตื่นตัวได้พยายามมีสติสัมปชัญญะ มันมาระลึกตรวจการดูอัตภาพร่างกายนี้ ให้เห็นตามความเป็นจริง แล้วมันจะได้บรรเทาความโลภความโกรธความหลงอะไรลงไป บรรเทาแน่นอนถ้าผู้ใดหมั่นมาเพ่งดูร่างกายนี้บ่อยๆนะ ก็เมื่อมันเห็นร่างกายนี้ไม่เที่ยงแล้วไม่ทราบจะไปโลภอยากได้อะไรนักหนา นี่ อันมันโลภไม่มีสิ้นสุดนั่นก็เพราะว่า มันมองเห็นว่าร่างกายนี้ยังแข็งแรงอยู่ ยังจะได้แสวงหาความสุขในโลกนี้ไปได้นาน วันนี้มันก็เลยเกิดความโลภอยากได้ปัจจัยเครื่องอาศัยอะไรให้มากมายกายกองมา เพื่อบำรุงบำเรอความสุขสนุกสนาน ในโลกนี้ แล้วแทนที่ว่าจะได้รับความสุข ตลอดไปก็หาไม่ เพราะร่างกายนี้ไม่เที่ยง อาศัยบุญบาปเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไว้ บุญบาปที่ผู้นั้นทำมาแต่ชาติก่อนนู่นเนาะ มาหล่อเลี้ยงไว้ มันก็จึงพอประทังอยู่ได้นี่ ทีนี้พอบุญบาปนั้นหมดลงตั้งอยู่ไม่ได้ร่างกายอันนี้ก็ต้องแตกทำลายลง ผู้ที่มาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ไม่ทราบมันจะโลภจะโกรธไปทำไมแบบนี้นะนั่น มันก็บรรเทาความโลภความโกรธลงได้ ความหลงก็บรรเทาลง หลงที่สำคัญว่าร่างกายนี่เป็นตัวตนนี่นะ มันก็บรรเทาไป มันจะมองเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวตนเรื่อยไป เป็นอย่างนั้น เพราะเมื่อ พิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้แหละ แล้วมันก็ยังไม่สิ้นสุดก่อน อันนี้มันเป็นปัญหาของร่างกาย วันนี้ก็ยังปัญหาของจิตใจ จิตใจนี่แหละ นับว่าเป็นธาตุที่สำคัญมากท่านเรียกว่ามโนธาตุ มโนธาตุอันนี้นี่หมายความว่า เนื้อหัวใจนี่นะ บุญกรรมตกแต่งให้เป็นเนื้อที่ละเอียดกว่าเพื่อน แล้วดวงจิตก็มาอาศัยอยู่เนื้อหัวใจนี่เองแหละ ทีนี้เมื่อหัวใจนี่มันวิบัติลงเขาเรียกว่าหัวใจรั่ว หัวใจกวายอะไรหมดนี้นะ จิตผู้อาศัยอยู่ในหัวใจนี่ก็เอาแล้วเป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว อ่อนเพลียละเหี่ยใจ ไม่มีกำลังเรี่ยวแรงที่จะทำการงานอะไรได้ เขาเรียกว่าหัวใจมันเมื่อยล้า นี่เราต้องมาตามเพ่งดูให้มันเห็น ไปตลอดเลยอวัยวะร่างกายน้อยใหญ่เหล่านี้นะ มองดู รูปใดลักษณะอาการใด ชิ้นส่วนของร่างกายนี่ มันก็เห็นแต่ของไม่เที่ยงปรากฏอยู่อย่างนั้น มันจะมีอะไรเที่ยงนะลองสังเกตดูนี่แหละ จิตนี่เมื่อมันไม่รู้แจ้งในร่างกายอันนี้ มันก็จึงได้หลงได้เมาไปจึงได้เพลิน ไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ ถ้าได้สัมผัสกับเรื่องที่ นิ่มนวล ชวนให้เกิดความพออกพอใจ ก็ดีอกดีใจ จิตใจก็ล่าเริงบันเทิง เช่นได้เห็นรูป ดาราที่เขาประดับตกแต่งสวยงามอยู่หน้าจอโทรทัศน์อะไรหมดนั้น ชื่นใจดีอกดีใจ ถ้าไปเห็นรูปคนที่ร้ายขี้เล น่าเกลียดน่ากลัวอ้าว ตรงกันข้ามแล้ววะนี่กับรังเกียจขึ้นมา อันนี้แหละเรียกว่าความเป็นผู้ที่ หลงสมมุติหลงบัญญัติ สำคัญว่าเป็นผู้เป็นคนจริงๆนี่นะ มันถึงได้หลงรักจึงได้หลงชังหลงเกลียด อยู่อย่างนั้นดวงจิตเนี่ย บัดนี้ เมื่อ ความรักอันนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว ก็จำเป็นต้องแสวงหาหากระงับไม่ได้ เมื่อแสวงหาไม่ได้ตามใจหวังเอาเกิดความโศกเศร้าเสียใจขึ้นมาแล้ว ถ้าหากว่าได้สมหวัง ก็ชื่นใจไปชั่วระยะหนึ่ง ระยะที่รูปนั้นมันยังสดใสอยู่ ขั้นนานไปรูปนั้นมันวิบัติแปรปรวนไปอ้าวก็เบื่ออีกแล้ว เบื่อหน่ายในรูปนั้นอีกแล้ว ลองคิดดูสิ ถ้าหากว่าจะไปหลงนี่ สมมติปัญญัติต่างๆในโลกอันนี้อยู่อย่างนี้นะ จิตใจนี้ไม่มีความสงบสุขได้เลย มีแต่ปวนปั่นหวั่นไหวไปอยู่อย่างนั้น ความสำคัญว่ามีเขามีเราเนี่ยนะมันเป็นกิเลสตัวร้ายกาจมาก ทำให้จิตใจคนเราหวั่นไหว ไปด้วยความยินดียินร้ายความเสียใจเศร้าโศกอะไรต่ออะไร หมู่นี้มันก็เกิดจากความเข้าใจผิดคิดว่าขันธ์ห้านี่เป็นตัวเป็นตนนี่นะ อันนี้แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจพิจารณา เพราะความจริงของร่างกายมันมีอย่างนี้จริงๆแต่คนเรานั้นมันไม่ชอบพิจารณาเฉยๆก็เมื่อไม่พิจารณา มันก็ต้องยึดถือว่าเป็นของเรา เมื่อยึดถือเป็นของเรามันก็เป็นทุกข์เดือดร้อน เมื่อของสิ่งนี้มันวิบัติแปรปรวนไป นี่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะ ดังนั้นน่ะ เราจะไปนิ่งนอนใจอยู่ทำไม บุญกุศลตกแต่งให้มา ให้เกิดเป็นคนมีรูปมีนามอันนี้มาสมบูรณ์ ก็เพื่อที่จะให้ ดวงจิตอันนี้ได้มาเพ่งพิจารณาดู ร่างกายอันที่ตนอาศัยอยู่นี่ ทำไมจึงชอบอยากมาอาศัยอยู่ในรูปกายอันนี้นักหนา รูปกายนี่มันสวยงามอย่างไรบ้าง มันวิเศษอย่างไรบ้าง นี่เราก็ตั้งปัญหาขึ้นถามตัวเองดู นั่นแหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ตนเองก็จะต้องเพ่งพินิจดู เมื่อตั้งปัญหาขึ้นแล้ว เพ่งพินิจดูไปดูมาแล้วมันก็ไม่เห็น มีรูปร่างส่วนไหนที่มันวิเศษวิโส แม้แต่น้อยหนึ่งไม่มีเลย เพราะว่ามองดูรูปร่างส่วนไหนมันก็มีแต่ของไม่เที่ยง มีแต่ของแปรปรวนหาทางที่จะแตกจะดับอยู่อย่างนั้น ต้องได้อุปถัมภ์บำรุงไว้ บางคนที่มีบาปกรรมตามสนองมา มันก็บันดาลให้รูปร่างอันนี้เป็นปกติอยู่ไม่ได้ อ้าวก็ต้องหาหยกหายามาบำรุงกันไว้รักษากันไว้ นอกจากข้าวจากน้ำแล้วก็ต้องมีหยุกยาอย่างอื่น มาบำรุงเข้าไป ก็จึงพอประทังประทังอยู่ได้ อย่างนี้แล้วไม่ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะควรเบื่อหน่ายไม่ใช่หรือ ถ้าไม่เบื่อหน่าย มันก็จะต้องกลับมาเสวยทุกข์ กับรูปร่างกายอันนี้อีกรูปแล้วก็รูปเล่าและในโลกสงสารอันนี้ แต่ดวงจิตเนี่ยมันเป็นทุกข์กับรูปร่างอันนี้มา ในอดีตนั่นนับชาติไม่ถ้วนเลยทีเดียว เกิดมาชาติใดก็ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่กับความไม่เที่ยงของร่างกายอันนี้แหละ ต้องมาหาเลี้ยงมันอยู่อย่างนี้ นี่แหละมันไม่เที่ยงนะลองคิดดู ถ้ามันเที่ยงแล้วไม่จำเป็นต้องหามาเลี้ยงมัน ไม่ต้องบำรุงมันด้วยปัจจัยสี่ อันนี้ ก็เพราะรูปร่างกายนี้ไม่ยั่งยืนนี่เองเลย ก็จึงต้องหาอาหารมาหล่อเลี้ยงมัน ต้องหาผ้านุ่งผ้าห่มมาให้นุ่งห่ม ป้องกันความหนาวเหน็บ ต่างๆป้องกันสัตว์ ต่างๆมารบกวนเอา ก็จึงต้องสร้างบ้านสร้างเรือนให้อยู่อาศัยกันฝนกันลมกันแดด กันสัตว์ร้ายต่างๆหมู่นี้นะ แล้วก็จึงหาหยุกหายามา บำรุงมันเวลามันมีบัตรขัดข้องขึ้นมา นี่แหละรูปร่างกายอันนี้มันไม่เที่ยงมันได้อุปถัมภ์บำรุง ไว้ด้วยปัจจัยสี่อย่างนี้จึงพอประทังอยู่ได้ แต่ถึงจะบำรุงอย่างไรอย่างไร มันก็จะเที่ยงยั่งยืนต่อไปไม่ได้ จะบำรุงสักเท่าไรมันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงยั่งยืนอยู่ได้เลย นี่แหละ ทีนี้มันต้องอาศัยบุญเก่าด้วยนะ มาอาศัยแต่ปัจจัยสี่เท่านี้ ก็ไม่ไหวอยู่ยั่งยืนนานไปไม่ได้ ต้องอาศัยบุญเก่าที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนนั้น มาตามอุปถัมภ์บำรุงไว้ รูปนี้มันก็จึงตั้งยั่งยืนอยู่ได้ ลองพิจารณาดูให้รู้ให้เห็นกัน ไอ้บุคคลผู้ที่ ไม่ได้พิจารณาอย่างว่านี่นะ มันจึงได้เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา เพราะการแสวงหาปัจจัยสี่ มาบำรุงอัตภาพร่างกายนี่แหละ ถ้าผู้ใดมาพิจารณาเห็นสภาพความจริง ของร่างกายอย่างว่านี้แล้ว มันก็จะต้องแสวงหาปัจจัยสี่นี่ แต่โดยทางที่ชอบด้วยศีลด้วยธรรม การแสวงหาอันใดมันเป็นบาปเป็นโทษแล้วก็งดเว้นไปเลย ไม่ยอมหามัน ถ้าหาเอาโดยทางสุจริต มันได้น้อยก็บริโภคใช้สอยไปตามน้อย มันไม่ได้ก็เลยไม่บริโภคเสียเลย เอามันจะแตกก็แตกไป มันจะดับก็ดับไป อย่างนี้แหละจึงเรียกว่า เป็นผู้รู้แจ้งในอัตภาพร่างกายนี้ตามเป็นจริง แล้วก็สามารถบรรเทากิเลสบาปธรรม อันมันหมักหมมมาในดวงจิตนี้แต่นมนานแล้วให้น้อยเบาบาง ออกไปจากดวงจิต โดยลำดับไป จนกว่ามันจะหมดสิ้น ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้